เชิญ
กับนมัสการค่ะพระอาจารย์อย่างที่พระอาจารย์บอกว่า
เดี๋ยว
ให้ทำกุศลมากกว่าอกุศลแบบอกุศลเราก็ควรไม่ควรทำทีนี้จะถามว่าอย่างการที่เราทำบุญเช่นสวดชินบัญชรอย่างที่น้องบอกไม่อยู่ในพุทธวจนะ การกรวดน้ำก็ไม่ได้อยู่ในพุทธวจนะอันนั้นคือเป็นที่เราเข้าใจกันในปัจจุบันคือเหมือนเป็นการทำบุญ
นะฮะ
อย่างนั้นเราก็ไม่จำเป็นจะต้องที่ทำอย่างนั้นเรามาแค่หายใจเข้าหายใจออก
ถูกต้อง
อันนี้ถือว่าเป็นบุญแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ศาสดาจึงตรัสสติปัฏฐานสี่เป็นกุศลที่แท้จริงไปดูพระสูตรเห็นนะมีคำตอบหมดโยม
อ๋อค่ะ แล้วถ้าเกิดเราไม่ทำบุญอย่างอื่นเลยเรามานั่งลมหายใจเข้าออกอย่างเงี้ย
ฮะ ได้หลุดพ้นนะหลุดพ้น
หลุดพ้นไหมคะ
บุญบารมีทุกอย่างทำเพื่อการหลุดพ้น
อ๋อค่ะ
ใช่ไหม นี่ดูนี่ภิกษุทั้งหลาย ผู้ที่กล่าวอยู่ว่าสติปัฏฐานทั้งสี่คือกุศลาสีกองกุศลนั่นแหละคือผู้ที่กล่าวอยู่โดยถูกต้องกุศลาสีทั้งกองนี้ได้แก่สติปัฏฐานทั้งสี่สี่อย่างไรกันเล่านะตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำเห็นนะ ทั้งหมด ด้วยลมหายใจอย่างเดียวจะมีพระสูตรที่พระเจ้าใช้อานาปานสติอธิบายสติปัฏฐานสี่
คือแต่ก่อนจะเข้าใจว่าต้องให้ทำบุญเยอะๆทำบุญมากๆแต่ทำไม
อ๋อ
บางครั้งเราไม่ได้มาฝึก
ก็เพราะพระไม่ได้สอนบุญที่เลิศกว่านั้นไง
หายใจเข้า เหรอคะ
ตรงนั้นก็ดีอยู่ไม่ใช่ไม่ดี
ค่ะ
ซึ่งพระเจ้าบอกจิตที่ตระหนี่เกินไปยากที่จะเข้ามรรคผล
อ๋อ
ใช่ไหม เรากำลังบอกว่ากายไม่ใช่เราแต่นี่ก็ยังของเราของเราของเราเต็มไปหมดเลยมันก็ยากจึงต้องมีการเสียสละ
อ๋อ
แต่โยมเสียสละมา100 ปีเนี่ย ศีลโยมดีไหมโยมยังฆ่าได้ไหมยังขโมยประพฤติผิดในกามโกหกดื่มสุราได้หมดศีลห้ายังบกพร่อง โยมก็ต้องมาฝึกสิ่งที่ละเอียดประณีตกว่าคือฝึกศีล ฝึกศีลมาสัก100 ปีจิตโยมยังฟุ้งไหม
ฟง
ไม่เคยนั่งสมาธิเลยให้นั่ง2 นาทีเมื่อกี้ฟิวฟิวฟิวได้คิดไปเรื่องโน้นเรื่องนี้ใช่ไหม
ค่ะ
โยมก็ต้องมาฝึกอีกจริงไหม มันเป็นความละเอียดปราณีตขึ้นมาเป็นลำดับลำดับนะ
อย่างนั้นก็คือให้ทำอย่างบุญอย่างที่เขาทำกันด้วยแล้วก็มาฝึกสมาธิให้มากๆหายใจเข้าหายใจออก
ฮะ เน้นน้ำหนักไปที่บุญสมาธิรักษาศีล
กับ ขอบพระคุณค่ะ
แล้วอย่างที่เราสวดมนต์กันทุกวันแบบนี้ค่ะ อย่างพาหุงหรือว่าชินบัญชรแบบนี้ค่ะ
อ่าฮะ
ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในพุทธวจนะค่ะ
อ่าฮะ
มันก็หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องสวดหรอคะ เราแค่นั่งทำสมาธิอย่างเดียวหรอคะ
ถ้าตามความเห็นศาสดาก็คืออย่าไปเงี่ยวหูลงฟังอย่าไปตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงอย่าไปสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนการสาธยายธรรมที่เป็นไปเพื่อวิมุตติถ้าโยมต้องการสวดมนต์ที่เป็นไปเพื่อวิมุตติอันดับแรกโยมต้องสวดคำพระศาสดาก่อน นั้นโยมลองเช็คดูสิหนังสือสวดมนต์ในประเทศเนี่ยเป็นคำศาสดากี่เปอร์เซ็นต์กันกระจี๊ดหนึ่ง90 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะแต่งขึ้นเกือบทั้งนั้นแหละ อย่างที่สองโยมต้องเข้าใจ อย่างที่สามโยมต้องเกิดปิติปิติจากความเข้าใจนะในอรรถในธรรมเกิดความสุขจิตตั้งมั่น นี้เป็นการสาธยายธรรมที่เป็นไปเพื่อวิมุตติ พระเจ้าตรัสในธรรมเครื่องให้ถึงวิมุตติ5ประการ การแสดงธรรมแก่ภิกษุ ก็ถึงวิมุตติได้การแสดงธรรมแก่ฆราวาสก็ถึงวิมุตติได้การสาธยายธรรมการใคร่ครวญตรีตรึกในธรรมการเข้าฌาน1 2 3 4นี่คือธรรม5ประการอันเป็นเครื่องให้ถึงวิมุตติ
นมัสการพระอาจารย์ค่ะโยมก็ติดตามพระอาจารย์อยู่ตลอดนะฮะแต่ ไปที่วัดไม่ค่อยได้ไปมากก็ไปบ้างค่ะ แต่ฟัง ซีดีของพระอาจารย์ทุกวันเลยนะฮะเปิดตอนเช้า ตอนนี้ฟังอยู่ของรู้สึกจะ พระอาจารย์จะสนทนากับ อธิบายธรรมกับคุณสันสนีนะนาคพงศ์ ได้ฟังอยู่นะฮะทีนี้อยากจะถามพระอาจารย์ว่า เราเจริญสติเนี่ยค่ะอยู่กับสติอยู่กับการ หยิบจับอะไรรู้ตัวนั่งรู้ตัวเดินรู้ตัวเนี่ย อันนี้ก็ได้กุศลแล้วใช่ไหมฮะ
ได้เยอะเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะผู้เจ้าสอนเอาไว้
ค่ะ
บอกการก้าวไปถอยกลับเหลียวดูแลดูคู่แขนเหยียดแขนหยิบบาตรจีวรสังกติการดื่มการเคี้ยวการลิ้มนี่เป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ นะ
แล้วก็โยมก็ บอกให้เพื่อนๆทำนะคะว่าการทำบุญเนี่ยไม่ใช่ต้องเอาเงินไปทำก็ได้ถ้าเราไม่มีเงินใช่ไหมฮะแต่ใช้สติตัวเองเนี่ยค่ะหมายถึงว่า จะเดินจะทำจะกินจะนั่งจะดื่มหรือจะล้างจานหรือจะอะไรให้รู้ตัวตลอดเนี่ย
อ่าฮะ
ก็คือกุศลใช่ไหมฮะ
ใช่ถูกต้อง
ค่ะแล้วการที่ว่าเราบางครั้งเราไม่ได้สวดมนต์แต่เราอ่านหนังสือธรรมะอะไรต่างๆเนี่ยได้บุญไหมคะ
ได้โยมเป็นการสั่งสมสุตตะไง
ค่ะ
จะเป็นปุถุชนผู้ได้สดับในธรรมขึ้นมา
ค่ะไม่จำเป็นต้องสวดมนต์ทุกวันหรืออะไรทุกวันไม่ต้องใช่ไหมฮะคือถ้าเราได้อ่านหนังสือหรือฟังธรรมะนี่ก็คือได้บุญและได้กุศลใช่ไหมคะ
การอ่านการสั่งสมสุตตะเนี่ยได้ประโยชน์หมดไง
ค่ะ
การสาธยายธรรมเนี่ยเพื่ออะไรนี่ประโยชน์ของการสาธยายธรรมทีนี้โยมเอาไปผสมกันไง สาธยายธรรมเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมเพราะมันจะอยู่ในการทรงจำของโยมได้นานถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
ศาสนาเจริญกันด้วยการถ่ายทอดรุ่นต่อรุ่น เป็นธรรมเครื่องให้ถึงวิมุตติเป็นอาหารของความเป็นพหูสูตรเป็นองค์ประกอบของการเป็นบริษัทที่เลิศทำให้ไม่เป็นมลทินเป็นบริขารของจิตเพื่อไม่มีความไม่มีเวรไม่เบียดเบียนเป็นเหตุให้ละความง่วงได้นี่ประโยชน์การสาธยายธรรม ส่วนการสั่งสมสุตตะ พระศาสดาบอกว่ามีประโยชน์เหมือนเป็นการสั่งสมอาวุธไว้มาก โยมจะมีอาวุธประหัตประหารกิเลสได้เยอะ
ค่ะ
นะ
นมัสการค่ะ
เช่น
นมัสการพระอาจารย์ จะถามว่าถ้าทุกวันนี้ถ้าเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับพุทธวจนะ แล้วฆราวาสที่ปฏิบัติอยู่ทุกวันไป หลายๆวัดนะคะแล้วฟังจากครูบาอาจารย์มาแล้วสิ่งที่เขาปฏิบัติมาถือว่าหลงทางไหมคะ หลงทางไหมคะ
เนื่องจากครูบาอาจารย์ไม่ได้พูดผิด 100% ทั้งหมดถูกบ้างผิดบ้าง ใครไปหยิบประเด็นที่ถูกโชคดีไปใครไปหยิบประเด็นที่ท่านแต่งใหม่โชคร้ายไป นี่ไงไปเจอเนื้อกลองที่เป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปก็โชคร้ายไป ใช่ไหมถ้าโยมได้เนื้อแท้ก็โชคดีไป อนิจจังทุกขังอนัตตาใครพูดมาก่อนศาสดาพูดมาก่อนโยม แต่โชคดีอย่างว่าคำพระศาสดาเนี่ยผู้เจ้าบอกว่าขอให้รู้คำเดียวก็พอแล้ว เพราะฉะนั้นโยมจับประเด็นดีๆขอคำเดียวหลุดพ้นได้แล้วเช่นไม่เที่ยง ผู้เจ้าบอกว่าถ้าบุคคลใดเนี่ยมีจิตฝังลงไป อย่างสม่ำเสมอไม่ขาดตกบกพร่องในความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ ผลที่เขาหวังได้คือพระอรหันต์ในปัจจุบัน นั้นขอคำเดียว หนังสือเล่มนี้อาตมาก็ทำมาให้ คาไม่นี้ เพราะเหตุว่าถึงแม้เขาจะเข้าใจธรรมที่เราแสดงสักบทเดียว นั่นก็จะ เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นตลอดกาลนาน โยมจำละนันทิคำเดียวก็ได้สติคำเดียวก็ได้อนาปาอย่างเดียวก็ได้ไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตาคำใดคำหนึ่งขอคำเดียวเอาไปใช้หลุดพ้นได้แล้ว
คำว่าเอาไปใช้ ในแต่ละหัวข้อนี้นั่นหมายถึงว่าเราจะต้องระบุ รู้ระบบของการทำงานของมันจริงๆ หรือเปล่าเจ้าคะ
ก็พอหยิบไปใช้เราจะค่อยๆเรียนรู้ไปเอง
ค่ะ
เป็นการเรียนรู้ด้วยการฝึก
แล้วการสวดมนต์เนี่ย ทำให้หลุดพ้นได้ไหมคะนิพพานได้ไหมคะอย่างเดียว
ก็เมื่อสักครู่นี้ที่บอกไป ว่าการสาธยายธรรมที่เป็นไปเพื่อวิมุตติเนี่ย หนึ่งต้องเป็นคำพระศาสดา
อ๋อ
นะสองต้องเข้าใจ ไม่ใช่สวดเอาขลังสวดแต่บาลีไม่รู้เรื่องเลย ท่องปานาติปาตาเวรมณีโยมก็ยังฆ่าสัตว์ตลอดเพราะแปลไม่เป็น
อ๋อ
ใช่ไหมอย่างเงี้ยมันไม่ได้ต้องเข้าใจ และต้องเกิดปิติจากความเข้าใจนั้น
ค่ะ
เกิดความสุขจิตตั้งมั่นเป็นไปเพื่อวิมุตติได้อย่างนี้
คราวนี้ถ้าสวดนี้จะต้องมาจากพุทธวจนะอย่างเดียว
ถูกต้องถูกต้อง
อ๋อ
นั้นหนังสือสาธยายธรรมสวดมนต์ที่เราทำขึ้นมาเนี่ย หลักการก็คือหนึ่งศาสดาเราเองสวดอะไร กฎอิทัปปัจจยตาปฏิจจสุบาทวงรอบเกิดวงรอบดับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีในนี้ก่อน เรื่องที่พระพุทธเจ้าบอกว่าต้องรู้เป็นอันดับแรกของชีวิตอริยสัจสี่
ค่ะ
เรื่องที่พระเจ้าสรรเสริญไว้มากอานาปานสติ
ค่ะ
หนทางเข้าสู่มรรคผลนิพพานมรรคมีองค์แปดต้องมี
ค่ะ
เห็นนะเนี่ยเพราะนั้นประเด็นเด่นๆหลักๆที่พระศาสดาตรัสไว้เราจะมาบรรจุในนี้และไม่ต้องเยอะหรอกโยมรู้แค่บทเดียวก็เพียงพอแล้วนะ
พระอาจารย์และคำว่าละเนี่ยอย่างถ้าสมมติว่าเรานับว่าถ้าเรามีกิเลส ประมาณ 100% ในเรื่องหนึ่ง แล้วเราได้ศึกษาพระธรรม แล้วเราค่อยๆละแต่เรารู้ได้ตัวเองว่าจาก100เนี่ยตอนนี้เราไปแค่ 5% อย่างนี้เราถือว่าเราเดินตามพระองค์
ได้แล้ว ได้แล้วก้าวหน้าแล้ว
ค่ะ
โยมเคยโกรธนานๆเนี่ยผูกโกรธไป3 วัน 4 วันอาทิตย์หนึ่งเนี่ย เคยโกรธอาทิตย์หนึ่งละมาเหลือ3 วันละมาเหลือ1 วันละมาเหลือครึ่งวันละมาเหลือ2 ชั่วโมง1 ชั่วโมงถ้าโยมละได้กลับพริบตาเดียวผู้เจ้าก็ชมว่าเธอมีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ แค่นั้นเอง ตรัสกับพระอานนท์ไว้บอกอานนท์อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจเป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจอันบังเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้นดับไปได้เร็วดุจการกระพริบตาของคนอุเบกขายังคงเหลืออยู่นี้เรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ
แล้วถ้าสมมติว่าเราใช้สิ่งของหรือวัตถุใดๆก็ตาม โดยที่เราใช้ไปเนี่ยแต่จิตเราไม่ไปเป็นทาสของมันแต่เราใช้เพื่อในทางโลกเรารู้ตัวเราเองอะว่ามันซื้อใจเราไม่ได้อย่างนี้ถือว่าปฏิบัติอยู่ป่ะคะ
ใช้ได้ก็เรียกว่าโยมปฏิบัติความเป็นฆราวาสชั้นเลิศในข้อที่4ไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นโยมบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นด้วยความไม่ลุ่มหลงกับมันมองเห็นโทษของมัน
ค่ะ
มีปัญญาเครื่องออกจากสิ่งเหล่านั้นตามที่เป็นจริง
ค่ะ
ก็ควรได้รับการสรรเสริญในฐานะที่4คือตัวนี้ไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นอยู่ นี่คือการดำรงชีพชั้นเลิศของฆราวาส4ฐานะ หากินเป็นธรรมไม่เครียดคัดทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญแล้วก็ข้อ4อย่างที่กล่าวมา
แล้วคำว่า ยึดมั่นในพระรัตนตรัยมันรวมถึงการที่เราไม่ไหว้พระภูมิเจ้าที่ด้วยป่ะคะ
โยมไหว้เพื่ออะไรล่ะพุทธเจ้าสอนไหม
ไม่ได้สอน
ไม่ได้สอนไม่ได้สอนก็ไม่ต้องทำ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ไหม
เราเคยปฏิบัติตามที่บอกว่าละ
เราก็วางไป
วางเลยเหรอคะ
วางแค่นั้นเอง
ต้นทุนเราไม่มีนี่เจ้าค่ะ
มั่นใจไหมล่ะหวั่นไหวไหมล่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
คือถ้า
อาตมาสมัยเป็นนักเรียนเนี่ยนะแม่ก็สอนให้ไหว้เจ้าที่ไหว้พระภูมิมาตลอดเป็นสิบสิบปีเนี่ย
ค่ะ
พออาตมามาปฏิบัตินั่งสมาธิภาวนาก็ชักเริ่มยึกยึกยักยักเอ๊ะไหว้ดีไม่ไหว้ดีว่าวันนี้เสียววันหน้าไม่เสียวอย่างง้นอย่างนี้
เจ้าค่ะ
กว่าจะเลิกได้เป็นปีเหมือนกัน
นั่นหมายถึงว่า พระอาจารย์มีต้นทุนอยู่แล้วคือของพระเหลือง
ทุกคนก็เหมือนกันน่ะศูนย์มาเหมือนกันน่ะ
เกี่ยวไหมคะ อ๋อ
ใช่ไหมถูกกล่อมเกลามาเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
เราค่อยๆทำค่อยๆฝึกไป โยมก็ลองดูสิไม่ไหว้แล้วตายไหม อย่างเนี้ยขับรถผ่านศาลเพียงตาต้นไม้ใหญ่ผูกผ้าสามสีอาตมาก็เคยบีบแตรตลอดอ่ะ มาหลังๆไม่บีบแตรช่างมันตายเป็นตาย ก็ไม่เห็นมันตายเลย
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ขอนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
ขอ ยกคำพูดของท่านพุทธทาสนิดหนึ่งนะคะคืออยากจะทราบว่าคำว่า
อ่าฮะ
ทำงานให้เป็นสุขโดยไม่มีตัวกูของกูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะทราบว่าในพุทธวจนะอะค่ะที่ท่าน ที่พระพุทธเจ้า มีคำอะไรสามารถมาเปรียบเทียบ ให้เห็นภาพบ้างไหมคะ
เนตังมะมะไง เนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่ตัวเราของเราไง นะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา
ค่ะคือแต่ชีวิตฆราวาสอะค่ะ คือเขายังไม่ถึงจุดนี้อะค่ะคือยังมีอะไรวุ่นวายเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราจะให้มองเห็นไอ้ตรงที่ว่าไม่มีอะไรที่เป็นของเราคือยังไม่เป็นขนาดนั้นนะมีอะไรที่เปรียบเทียบที่
อ๋อ มีวิธีลดระดับ
ค่ะ
โยมยังมองไม่เห็นว่าอันนั้นไม่ใช่ของเราเนี่ยลดระดับลงมาเห็นอนัตตาไหมเข้าใจไหมไม่เข้าใจลดระดับลงมาอีกเห็นทุกขังไหมคือการแตกสลายเหมือนอาตมา ไปสอนอยู่ที่หนึ่ง อาตมาบอกอ่ะโยมแก้วนี้ไม่ใช่ของเรานะโยมอาจจะมองไม่ออกมันจะของฉันอยู่ โยมแก้วนี้เป็นอนัตตามองออกไหม ไม่ออกโยมแก้วนี้แตกมองออกไหม โยมมองออกใช่ไหมหลายคนมองออกอีกคนเขาว่าไงจานแก้วสเตนเลสไม่แตกนะ แสดงว่าเขายังมองไม่ออกเราก็บอกว่าอ้าวแล้วสเตนเลสมันเสื่อมได้ไหม ต้องลดระดับลงมาให้เขาเห็นอนิจจังเห็นนะพระเจ้าจึงมีสอนอนิจจัง ทุกขังแตกสลายอนัตตาไม่ใช่ตัวตนจริงแล้วก็เนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตา แต่ถ้าโยมไม่เห็นอนิจจังคือความเสื่อมเข้าโสดาบันไม่ได้ หมดสิทธิ์ละ นะ
แสดงว่าเบื้องต้นในการฝึกอะค่ะก็คือให้ใช้คำว่าอนิจจัง
อนิจจัง
มาใช้ตลอด
โสดาปัตติมรรคพระโสดาบันเบื้องต้น ต้องเห็นอนิจจังเพราะนั้นคุณสมบัติของพระโสดาบันบุคคลคือมีความเชื่อน้อมจิตไปว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยงคือเห็นอนิจจัง ของตาหูจมูกลิ้นกายใจ เข้าใจไหมหลักการแค่นั้น
ค่ะแต่ว่าไม่ได้เห็นได้ตลอดอะค่ะ
ต้องฝึกเห็นสิฝึกเห็น
คือ
อนิจเจทุกขสัญญาใครเห็นอนิจจังมากๆจะเข้าใจทุกขัง โยมเห็นก้อนน้ำแข็งละลายเสื่อมไปเสื่อมไปโยมประเมินได้เลยว่าก้อนน้ำแข็งนี้ดับแน่นอนเห็นนะ
ค่ะเห็นค่ะ
ปัญญามันจะเกิดตามมา
ค่ะ
ทุกเขอนัตตสัญญาใครเห็นทุกข์มากๆจะเข้าใจอนัตตาเห็นนะนั้นพอโยมเห็นอะไรดับดับดับโยมก็มองโอ้หยิบก้อนน้ำแข็งมาเดี๋ยวมันก็หมดมันไม่ใช่ตัวตนจริงหรอกใช่ไหมอย่างนี้
แต่บางครั้งเป็นการคิดไปเองโดยที่ว่าไม่ได้เห็นด้วยตัวเองจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนอย่างเช่นการเห็นทุกขัง ถ้าเรายังไม่เห็นอนัตตาค่ะแค่เห็นแค่ทุกขังแปลว่าเรายังไม่ทุกข์พอหรือเปล่าคะอย่างนั้น
ไม่ทุกขังคือแตกสลาย แก้วนี่แก้ว แก้วบินแก้วร้าวนี่อนิจจังพอแก้วแตกโป๊ะไปเนี่ยหาความเป็นรูปทรงของแก้วไม่ได้เนี่ยทุกขังจุดที่มันแตกสลาย เพราะฉะนั้นทุกขังไม่ใช่ความรู้สึกทุกข์ ความรู้สึกทุกข์ก็เป็นทุกขัง ความรู้สึกทุกข์ก็ดับนะโยม ทุกข์อยู่ตลอดไหมสุขอยู่ตลอดไหมไม่ตลอด
ไม่ค่ะ ค่ะ
สุขก็เป็นทุกขังทุกข์ก็เป็นทุกขังสัญญาสังขารเป็นทุกขังหมดทุกอย่างเป็นทุกขังหมดเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
ถ้าฟังอย่างนี้แล้วแสดงว่าเราต้องเห็นถึงมันจริงๆถึงจะทำงานอย่างมีความสุขจริงๆอย่างนี้หรือเปล่าคะคือคิดไปเองไม่ได้การเห็นทุกขัง
คิดไปเองก็ได้อยู่
การเห็นอนัตตา
คิดไปเองก็ได้เช่นอสุภะ โยมยังไม่ตายแต่คิดให้เราตายก่อน ใช่ไหม คิดเน่าเปื่อยผุพองคิดล่วงหน้าไปก่อนนี่พวกเจริญอสุภะ อาหารยังไม่บูดเน่าพอมองเห็นอาหารปุ๊บมองอาหารให้บูดก่อน อย่างเนี้ยมองเป็นอุจจาระปัสสาวะ มันจะจริงในอนาคตเราปรุงแต่งก่อนก็เป็นมรรควิธีอันหนึ่งเหมือนกัน
เป็นการฝึก
เป็นการฝึก
เอาความคิดมาฝึก
เพื่อให้เห็นจริงตามนั้น
ขอบคุณค่ะ
กราบนมัสการครับ พระคุณเจ้า คือ คำว่าพุทธทำนายกับกึ่งพุทธกาลและภิกษุในอนาคตจะต้อง สัญลักษณ์เอาจีวรไว้แนบหูผมไม่เข้าใจตรงนี้ครับ
คำว่ากึ่งพุทธกาลไม่มี 5,000 ปีเนี่ยไม่มีในพุทธวจนะเพราะนั้นถ้าเราสแกนคำว่า 5,000 ปีเนี่ยเราจะไม่เจอ นั้นพอไปคิดว่า 5,000 ปีคืออายุศาสนาเรามีคำว่ากึ่งพุทธกาลคิดว่า 2,500 ปีคือกึ่งพุทธกาล นั้นอะไรที่เป็นเกี่ยวกับคำพวกนี้คือคำแต่งขึ้นใหม่ทั้งหมด ก็ไม่ต้องไปสนใจ
พุทธทำนายนะครับ
พุทธทำนายพุทธพยากรณ์เนี่ยมีผู้เจ้าตรัสเอาไว้ แต่ที่เขา ปิดกันตามวัดวาอารามต่างๆเนี่ยมันยังไม่ใช่พุทธวจนะตอนนี้คือพยากรณ์กันเองเป็นส่วนใหญ่ เพราะนั้น คำสาวกมันเฟื่องฟูไง ยุคนี้เราเกิดมาในยุคที่คำสาวกเนี่ยเฟื่องฟูปิดคำศาสดาตัวเอง จนโยมเนี่ยไม่รู้จักคำว่าพุทธวจนะ ว่าคำศาสดาแท้ๆคืออะไรโยมรู้จักแต่คำสาวก หนังสือเนี่ยโยมขายในท้องตลาดเนี่ยมีแต่หนังสือสาวกทั้งนั้นน่ะหนังสือที่เป็นพุทธวจนะมีไหมไม่มีขายในท้องตลาดแปลกไหม ในตลาดการขาย ไม่มีคำศาสดาของตัวเองออกเมืองพุทธนะแต่ไม่มีหนังสือที่ทำคำศาสดาตัวเองออกมา ใช่ไหมแปลกไหม นี่คือมุมสังเกตการเฟื่องฟูในคำของสาวกซึ่งพระเจ้าบอกให้ไปฟังไหมบอกอย่าไปฟัง แต่คำที่ไม่ให้ไปฟังกลับเฟื่องฟู เนี่ย แผนผังภพภูมิต่างๆที่ติดตามวัด ยังเป็นอรรถกถาอยู่ เพราะนั้นภพภูมิเรากำลังทำเรียงลำดับ พระศาสดาตรัสด้วยพระองค์เองมีภพภูมิอย่างไร จัดลำดับมาให้เรียบร้อยเดี๋ยวจะทำเป็นหนังสือออกมาให้โยมอ่าน แล้วการพยากรณ์ของพระศาสดา มีอะไรบ้าง ก็เยอะแยะแต่ขอให้เป็นพุทธวจนะ เพราะอย่างเรากำลังสกรีนคำพุทธเจ้าออกมาเนี่ยในนี้ก็จะมีพุทธพยากรณ์อยู่เป็นระยะระยะ อย่างเช่นพุทธเจ้าจะพยากรณ์ว่า ในอนาคตจะมีดวงอาทิตย์ถึง7ดวง เนี่ยโลกเราเนี่ย พุทธเจ้าบอกว่า อีกหลายแสนปีจะมีฝนแล้ง นี่ผ่านมา 2,000 กว่าปียังไม่ถึงแสนนะ แต่อีกหลายแสนปีจะมียุคฝนแล้ง พืชพันธุ์ธัญญาหารจะตายหมดโลก และจากนั้นพระเจ้าบอกอีกการนานไกลดวงอาทิตย์ดวงที่สองจะปรากฏขึ้น ห้วยหนองคลองบึงทั้งหลายจะเหือดแห้ง อีกการนานไกลดวงอาทิตย์ดวงที่สามจะเกิดขึ้น พวกแม่น้ำทั้งหลายจะเหือดแห้ง อีกการนานไกลดวงอาทิตย์ดวงที่สี่ปรากฏขึ้น มหาศาล ต้นน้ำของแม่น้ำลำธารแม่น้ำทั้งหลายจะเหือดแห้ง อีกการนานไกลดวงอาทิตย์ดวงที่ห้าจะเกิดขึ้นทะเลจะเริ่มเหือดแห้ง อีกการนานไกลดวงอาทิตย์ดวงที่หกจะเกิดขึ้นแผ่นดินจะระอุเป็นควัน แล้วก็อีกการนานไกลดวงอาทิตย์ดวงที่เจ็ดจะเกิดขึ้น มหาปฐพีละลาย โลกละลาย โยมคงไม่ได้อยู่แล้วล่ะ อีกนานมากฮะ มีใกล้ๆไหมไม่มี โลกยังอยู่ไปอีกนาน ยังไม่ต้องกลัว อายุพระศาสนาไม่มีพยากรณ์ไว้
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ ย้อนกลับไปที่พุทธทำนายนะคะพุทธทำนายอยากจะเรียนถามว่าที่พระพุทธองค์ท่านทำนายเอาไว้เนี่ยมีเหตุผลที่จะให้พวกเราตั้งใจทำอะไรหรือเปล่าคะเพราะว่าคำพูดของพุทธองค์เนี่ย
อ๋อ
มันจะต้องมีเหตุและผลที่พุทธองค์ท่านทำนายให้มาบางทีเนี่ยบางคนก็ไม่เชื่อและบางคนก็เชื่อแต่มันน่ากลัวถ้าสมมติว่าเราจำเป็นต้องยังเวียนว่ายตายเกิดแล้วไปเกิดในยุคนั้นเนี่ย ดังนั้นเนี่ยจุดประสงค์ของพุทธองค์เนี่ยเพื่ออะไรเจ้าคะ
เพื่ออริยสัจทั้งนั้นน่ะอย่างพยากรณ์ดวงอาทิตย์7ดวงเนี่ยลองไปดูที่ดวงอาทิตย์7ดวง พุทธเจ้าจะตบท้ายด้วยความเสื่อมอนิจจังทั้งนั้นให้เห็นความเป็นอนิจจัง เนี่ย เวลาดวงอาทิตย์ขึ้นมาแต่ละดวงแต่ละดวงเนี่ยพุทธเจ้าจะตบท้ายด้วยคำเนี้ยภิกษุทั้งหลายนะสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง เห็นนะสังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนฉันนั้นสังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้ฉันนั้นภิกษุทั้งหลายเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงพอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัดพอแล้วเพื่อจะปล่อยวางเห็นไหม
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะเพื่อที่เราไม่ประมาท
เพื่อให้เห็นอนิจจังเปรียบเทียบไปเรื่อยนะใครจะคิดว่ามหาปฐพีอันเนี้ยมันนิจจัง มันจะดับไปได้หมดไปได้เหมือนกัน
ให้เป็นการยืนยันอริยสัจ
เป็นการยืนยันอริยสัจว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมด
ว่า
ไม่ว่าของเล็กของใหญ่ไปจนดวงดาวละลายหมด อย่างเงี้ย
พอเรารู้ถึงว่าทุกอย่างมันไม่มีเหลือแล้วเนี่ยเพื่อที่ว่าตั้งตนไม่ประมาทเราควรที่จะเร่งปฏิบัติใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ ถูกต้องเพื่อให้สาวกไม่ประมาทปรารภความเพียร เพราะเราไม่รู้ความตายแม้เย็นนี้พรุ่งนี้
งั้นโยม เจ้าค่ะเจ้าค่ะกราบขอบคุณงั้นความคิดที่โยมเข้าใจเนี่ยว่าพอเราได้ศึกษาพระสูตรเนี้ยทำให้เราต้องรีบปฏิบัติแล้วเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาเกิดแล้วก็มาเจอมหันตภัยขนาดนี้ใช่ไหมเจ้าคะอันนี้ถูกต้องแล้วนะเจ้าค่ะ
ใช่ไหม ใช่ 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 อ่าฮะ
กราบขอบพระคุณค่ะ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับเอาเรื่องศีลของฆราวาสแล้วกันครับ สั้นๆครับก็คือว่า
อ่าฮะ
ทุกวันนี้ผมก็สมาทานศีลทุกวันนะครับทีนี้เมื่อวานนี้ผมไปอ่านเจอในพุทธวจนะของ สักเล่มหนึ่งแต่ว่าเป็นเรื่องศีลนะครับ ก็จะบอกว่าศีลเนี่ยเมื่อเราปฏิบัติแล้วเนี่ยจะมีการหนึ่งก็คือบริสุทธิ์ศีลนะครับสองเมื่อปฏิบัติไม่ได้ก็คือเขาเรียกว่าศีลที่เศร้าหมองใช่ไหมครับคืออาจจะผิดศีลแบบนิดหน่อยก็คือเรียกว่าศีลเศร้าหมองแล้วก็สามคือศีลขาดเลยอะครับ
เจ็บ
ก็กล่าวเป็นนมัสการพระอาจารย์ช่วยอธิบายให้ฟังสามข้อนี้ครับ
เรื่องอะไรนะ
ว่าอันไหนคือศีลที่เศร้าหมองอันไหนคือศีลที่ขาดและอันไหนคือศีลที่ไม่บริสุทธิ์นะครับ
อ๋อไม่จริงๆพระเจ้ามีเยอะกว่านั้นอีกขาดทะลุด่างพร้อยความขาดทะลุด่างพร้อยของพรหมจรรย์โอ้พระเจ้าบรรยายเป็นสิบสิบหน้าเลยโยมมันยาวมาก ไปดูในกลุ่มทรัพย์จากพระโอษฐ์นี่นะ
พอดีเมื่อวานผมอ่านเจอแค่3ข้อไงครับ
ละละ
แล้วผมสมาทานศีลห้าอยู่ทุกวันก็เลยไม่ค่อยสบายใจว่าเอ๊ะช่วงไหนที่ศีลเราขาดบ้างนะช่วงไหนที่เราไม่
ละ อ๋อไม่ต้องกังวลอะไรตรงๆข้อนั้นเลยถ้าโยมไม่ฆ่าก็คือจบไม่ฆ่าถ้าโยมไม่ได้ไปขโมยไม่ไปถือทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้มันก็แค่นั้น
ทำศีลไม่บริสุทธิ์บ้าง
และวิธีง่ายๆในการทำศีลให้บริสุทธิ์ตั้งจิตอยู่กับลมหายใจหรือกาย ขณะที่จิตโยมละอกุศลได้ศีลบริบูรณ์โดยอัตโนมัติ เมื่อจิตไม่ผิดกายวาจาผิดไม่ได้ ใช่ไหมมันผิดมาจากจิต
เมื่อวานผมก็ไปอ่านเจอเหมือนกันครับว่าสาวกนี่แปลว่าผู้ฟังหรือว่าผู้ที่รับ พุทธวจนะของพระพุทธเจ้ามาเผยแผ่ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
จำเป็นไหมครับว่าสาวกจะต้องเป็นภิกษุอาจจะเป็น คนธรรมดาหรือว่าฆราวาสก็ได้
สาวกพระศาสดาบัญญัติไว้แล้วภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาอีกพระสูตรหนึ่งแบ่งอุบาสกเป็นสองระดับอุบาสิกาเป็นสองระดับทั้งหมด6ระดับสองระดับของอุบาสกคืออุบาสกผู้ประพฤติพรหมจรรย์อุบาสกผู้บริโภคกามอุบาสิกาผู้ประพฤติพรหมจรรย์อุบาสิกาผู้บริโภคกาม รวมเป็น6ระดับ
แล้วปัจจุบันนี้สาวกที่ไม่ได้เป็นสาวกเหมือนที่พุทธวจนะนะครับก็คือว่าไม่ได้เป็นทั้งผู้ฟังแล้วก็ไม่ได้เป็นทั้งผู้ที่นำธรรมะของพระพุทธองค์เนี่ยมาเผยแพร่นะครับจะเรียกว่าสาวกอยู่หรือเปล่าครับ
จะมีคำเรียกหลายอย่างเช่นอลัชชีผู้ปลอมบวชในศาสนา หรือ เรียกว่า มี พระเจ้าอุปมาว่ากูเป็นโค ลามันเดินตามฝูงโคไป กีบเท้าก็ไม่เหมือนสีก็ไม่เหมือนเสียงก็ไม่เหมือนแต่มันก็ร้องอยู่ว่ากูเป็นโคกูเป็นโคภิกษุก็เดินตามหมู่ภิกษุไปนะข้อประพฤติทางกายก็ไม่เหมือนวาจาก็ไม่เหมือนทางจิตก็ไม่เหมือนก็ยังร้องอยู่ว่าข้าก็เป็นภิกษุข้าก็เป็นภิกษุ ก็มีบอกไว้หมด แต่ความใคร่ในการประพฤติศีลสิกขาของเธอไม่เหมือนกับภิกษุทั้งหลายจิตสิกขาปัญญาสิกขาไม่เหมือนภิกษุรูปนั้นได้เดินตามหมู่ภิกษุไป ข้างหลังร้องประกาศเอาเองว่าข้าก็เป็นภิกษุข้าก็เป็นภิกษุดังนี้เท่านั้น แล้วเปรียบเหมือนอีกอันว่า เปรียบเหมือนดุ้นฟืนจากเชิงตะกอนที่เผาศพตรงกลางก็เปื้อนอุจจาระใช้เป็นไม้ในป่าก็ไม่ได้ใช้เป็นไม้ในบ้านเรือนก็ไม่ได้เป็นผู้เสื่อมจากโภคะของคฤหัสถ์และเป็นผู้เสื่อมจากโภคะของบรรพชิตด้วย เป็นคนที่จนที่สุดในโลกเพราะนั้นถ้าเขาไม่ปฏิบัติผลเสียเกิด ขึ้นกับเขาเอง
ถ้าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรามีทั้งศีลแล้วเรามีสมาธิแล้วเราก็เกิดปัญญาแล้วเนี่ยเรารู้เราทราบแล้วครับว่า พระสงฆ์ องค์ไหนท่านไหนเนี่ยเป็นสาวกหรือว่าไม่ใช่หรือว่าพระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติดีหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่เคารพเราก็บูชาเนี่ย เราจะโดนเขาเรียกว่าโดนติเตียนจาก คนทั่วๆไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับอาจารย์
โยมดูกรอบกว้างๆก็ได้กรอบศีลกว้างๆที่ภิกษุมักจะทำผิดกันอยู่เรื่อยๆการขอของกับคนที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปรนาการรับเงินทองพวกเนี้ย การพลากของเขียวการขบฉันการ
อ๋อได้เป็นปาจิตตีใช่ไหมครับอาจารย์
เยอะเลย ใช่
ครับผม
ใช่เป็นศีลในปาฏิโมกข์อย่างเนี้ย นะโยมดูศีลหลักๆที่พระเจ้าบอกอริยบุคคลจะเป็นผู้มีศีลมั่นคงและยั่งยืน
พระอาจารย์ครับแล้วถ้าเกิดว่าพระภิกษุสงฆ์รูปนั้นนะครับ ปฏิบัติไม่ใช่เป็นปาจิตตีแต่เป็นโลกาวัชชะตลอดอย่างเงี้ยครับ จากขนาดไหนถึงจะถึงปาจิตตีได้ครับ
ปาจิตตีต้องดูตามที่ศาสดาบัญญัติ มันไม่มีว่าทำอย่างนี้ซ้ำๆแล้วเป็นปาจิตตีปาจิตตีจะบัญญัติมาเลย นิสกีปาจิตตี30ข้อปาจิตตีธรรมดา92ข้ออย่างเนี้ย ในปาฏิโมกข์
รบกวนเรียนถามพระอาจารย์อีกคำถามเดียวครับก็เมื่อวานที่อ่านเจออีกเหมือนกันว่าการสมาทานศีลหรือว่าการถือศีลเนี่ยจะมีทานบารมีมากกว่าการบริจาคทานนะครับแล้วก็การอุโบสถศีลนะครับจะมีทานบารมีมากกว่าการสมาทานศีลห้า ทีนี้มีอะไรที่มากกว่าการ เรียกว่าอะไรก็คือพระภิกษุก็จะถือ227ข้อตามที่คนทราบแต่ว่าไม่ใช่ 2,400 กว่าข้อที่ทราบในวันนี้ครับและมีบารมีไหนที่สูงที่สุดนะครับพระอาจารย์
ทำสมาธิ
การทำอานาปานสตินะครับ
ทำสมาธิ มีอานิสงส์มากกว่าการรักษาศีล ทำสมาธิครั้งเดียวมากกว่ารักษาศีลเป็นร้อยครั้ง รักษาศีลครั้งเดียวมากกว่าสร้างกุฏิวิหารเป็นร้อยครั้ง สร้างกุฏิวิหารครั้งเดียวมากกว่าการให้ทานกับพระอรหันต์เป็นร้อยครั้ง ให้ทานกับพระอรหันต์ครั้งเดียวมากกว่าการให้ทานกับพระอนาคามีเป็นร้อยครั้ง ไล่ลำดับร้อยเท่าร้อยเท่าไปเรื่อยๆ พระเจ้าตรัสไว้เมื่อสมัยพระองค์เกิดเป็นพราหมณ์ชื่อเวลามะ